แล้วเมื่อดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเปิดใช้เจ้าแอปพลิเคชันนี้นะครับ คุณผู้ชมก็จะเจอหน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับ ซึ่งเขาก็จะมีไอ้เจ้าอะไรแบบนี้ขึ้นมานะครับผมเจ้าตัวอะไรพวกนี้มาฮะผมแนะนำคุณผู้ชมนะครับ ก็ไม่ต้องไปคลิกนะฮะไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะฮะ you have new เอ่อ you have new app to download นะฮะพวกนี้เป็นโฆษณาทั้งนั้นเลยนะครับ คุณผู้ชมฮะที่ขึ้นมานะฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ใช้ Android นะครับให้มาคลิกตรงปุ่ม Descent นะครับที่อยู่ด้านขวาหรือบางคนก็อยู่ด้านซ้ายนะครับผมคือย้อนกลับไปเลยนะฮะไม่ต้องไปสนใจใส่ใจเจ้าตัวนี้นะครับมันเป็นโฆษณาฮะให้เราไปดาวน์โหลดอะไรก็ไม่รู้ครับผมจากนั้นฮะเขาก็จะบอกรายละเอียดของเรานะครับว่าตอนนี้เครื่องของผมเนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเก้า องศานะฮะค่อนข้างร้อนทีเดียวเลยนะครับพลังงานแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่จุดสามสาม โวลต์นะครับตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับดูจากตรงนี้ก็ได้นะฮะแล้วก็เขาจะบอกว่าให้ boot memory ไหมหรือว่าจะให้ clean cache นะครับก็สามารถทำจากตรงนี้ได้นะฮะจริงๆแล้วนะครับคุณผู้ชมบอกไว้เลยนะครับว่าเจ้าคุณสมบัติที่เจ้าแอปพลิเคชันนี้มีนะฮะคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมสามารถที่จะดาวน์โหลดเอ่อสามารถที่จะเข้าไปใช้ในการตั้งค่าของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆใช้ได้หมดเลยนะครับแต่คราวนี้ส่วนตรงนี้นะฮะที่เราจะลองมาดูกันก็คือในส่วนของ information device นะครับเราลองมาดูนิดนึงครับผมเราคลิกเข้าไปตามนะฮะเขาก็จะบอกรายละเอียดเรานะครับไอ้พวกนี้กด reset นะฮะย้อนออกไปเลยนะครับไม่ต้องไปดูครับผมเขาก็จะบอกรายละเอียดของหน่วยความจำต่างๆของเราไว้นะฮะว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับตามที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะก็เช่น แรมนะครับ มีอยู่ สามจุดสี่สี่ กิกะไบต์นะครับ total เอ่อหน่วยความจำนะฮะมีอยู่ ห้าสิบสาม กิกะไบต์นะครับผมและสามารถใช้ได้ ยี่สิบสี่ กิกะไบต์ครับอ้อตรงนี้มีเรื่องเรื่องหนึ่งอยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับส่วนใหญ่คนไทยแล้วนะครับมักจะชอบเรียกไอ้เข้า จี บี เนี่ยนะครับว่าคำว่ากิกะไบต์ครับผมกิกะไบต์ชอบที่จะเรียกแบบนี้ใช่ไหมฮะจริงๆแล้วนะฮะจริงๆจริงๆมันถูกแล้วนะฮะเอาไม่ใช่สิวะ <laughs> อืมคนไทยคนไทยส่วนใหญ่ชอบเรียกจิกะไบต์ไม่ใช่กิกะไบต์อืมอ่ะอืมอ่ะไม่ต้องไปสนใจแล้วกันอ่ะทีนี้ โอเคตรงนี้ต้องตัดออกไปแล้วล่ะ พอมาถึงตรงนี้นะครับมี trick นิดหนึ่งนะฮะสำหรับ สามจุดสี่สี่ จี บี เนี่ยนะครับบางคนชอบเรียกจิกนะฮะจิกกะไบต์ครับผมจริงๆแล้วนะฮะในในในหลักสากลทั่วไปนะฮะเขาจะเรียกว่ากิกะนะฮะกิกะนะฮะที่แปลว่า หนึ่งพัน ล้านนะฮะต้องใช้คำว่ากิกนะฮะกิกนะฮะกิกกะไบต์นะฮะผมไม่ใช่จิกกะไบต์นะฮะผมเองก็เมื่อก่อนเรียกจิกกะไบต์บ่อยๆเหมือนกันนะฮะติดนิสัยนะครับจริงๆเรียกกิกะไบต์เนาะโอเคพอเราย้อนกลับมาในส่วนที่เป็นสาระที่มันน่าสนใจนะครับเขาเรียกว่า Repair Phone ครับที่อยู่ตรงนี้ฮะพอเราดูเข้าไปตามเข้าไปนะฮะคลิกเข้าไปนะฮะผมปั๊บนะฮะเขาจะทำการสแกนเครื่องของเรานะฮะแล้วเขาจะบอกว่าเฮ้ยเขากำลัง repair เครื่องของเราอยู่เนี่ยซึ่งจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าการ repair ของเขาเนี่ยมัน repair อะไรยังไงยังไงก็ไม่รู้ฮะแต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะมีการสแกนหา เอ่ออะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นข้อผิดพลาดอะไรในระบบหรือเปล่านะครับ เราก็ปล่อยให้เขาทำงานไปสักครู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ จากนั้นหลังจากที่เขาทำการ repair นะฮะเขาใช้คำว่า repair อยู่ตรงนี้นะครับ เขาก็มาบูตเจ้า memory ของผมตรงนี้ต่อเลยฮะคุณผู้ชมครับ โดยอัตโนมัติฮะนี่ยังไม่รู้ว่าจะ clean cache ไปด้วยหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะทำนะครับ เรารอดูกันต่อไปอีกนิดนึงนะฮะ สังเกตอย่างหนึ่งไหมครับ อุณหภูมิเครื่องผมลดลงแล้วฮะ เหลือ สามสิบแปด องศาเซลเซียสครับผมคุณผู้ชมฮะ ลดลงฮะ เพราะว่าขณะนี้นะครับ แบตเตอรี่ผมชาร์จเต็มแล้วฮะ เมื่อสักครู่ชาร์จแบตอยู่นะครับ และหลังจากนั้นฮะเข้ามาทำการ clean cache ของผมนะครับ cache ก็คือพวกหน่วยความจำชั่วคราวต่างๆ ที่เขามีใช้นะครับผมคุณผู้ชมต้องรอกันแป๊บนึงครับ โอเค หากเขาขึ้นตรงนี้มานะครับ เขาจะชวนให้คุณผู้ชมเนี่ยไปให้คะแนนเขานะครับ แอพพลิเคชันนะฮะ ซึ่งผมยังไม่ให้คะแนนเนาะ ผมก็จะกดย้อนกลับไปเหมือนเดิมครับผมเนี่ย เขาบอกเขาทำเรียบร้อยแล้วนะ เท่าที่ดูตรงนี้นะฮะ อุณหภูมิผมลดลงเนาะ แต่พอดีผมชาร์จแบตไปด้วยฮะ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าการชาร์จแบตของผมมันมีผลต่ออุณหภูมิในขณะที่เขาสแกนไหม แต่เขาบอกว่าขณะนี้เขา complete แล้วในเรื่องการสแกนเครื่องเรานะครับคุณผู้ชมที่มีแรมน้อยๆนะฮะ หรือว่าเครื่องมีอาการอืดๆช้าๆนะครับ ลองใช้แอพพลิเคชันนี้ดูนะฮะ แล้วลองทำทำการ repair ดูนะฮะ คุณผู้ชมฮะ repair ดูนะครับ แล้วลองมาทดสอบดูว่าเครื่องของคุณผู้ชมเร็วขึ้นไหมครับ หลังจากใช้เจ้าแอพพลิเคชันนี้นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเร็วขึ้นแน่นอนนะฮะ เพราะเขาทำการ boost memory แล้วก็ทำการ clean cache ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นในการทำงานครับ คุณผู้ชมอย่าลืมนะฮะ กดดาวน์โหลดได้ในช่องคำบรรยายได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาหาที่ไหนฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับผมสวัสดีครับ